มนุษย์พลังจิตได้เตือนให้เตรียมรับมือการลุกรานจากเอเลี่ยน ซึ่งก็ได้มีข่าวว่านักแสดงกลลวงตาและผู้อ้างตัวว่ามีพลังจิตรายนี้ได้ประกาศเตือนหลังการค้นพบสิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ห่างจากโลกราว สี่พัน ปีแสง อูรีเกลเลอร์ ซึ่งเป็นนักเล่นกลลวงตา ชาวอิสราเอลอังกฤษ ซึ่งเป็นนักมายากลและประกาศตนเองว่าเป็นคนมีพลังจิต ซึ่งมีชื่อเสียงในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ จากการกล่าวอ้างว่าเขาสามารถใช้พลังจิตงอช้อน และยังแสดงพลังจิตในด้านอื่นๆอีก แต่นักมายากลอาชีพที่เรียกเกลเลอร์ว่าเป็นกลลวง แต่เขาอ้างว่าตนเองมีพลังจิตอย่างแท้จริง มันก็มีรายงานที่อ้างว่าเกลเลอร์เคยบอกว่าพลังจิตของเขาเป็นผลมาจากอำนาจเหนือธรรมชาติที่มนุษย์ต่างดาวได้มอบให้เขาในหนังสือชีวประวัติของเกลเลอร์ที่ชื่อว่า Uri A Journal of Mystery of Uri Geller ได้กล่าวอ้างว่าเกลเลอร์สามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์อัจฉริยะจากนอกโลกได้ โดยคอมพิวเตอร์ได้ส่งข้อความเพื่อเตือนมนุษยชาติว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นหากมนุษย์ไม่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต ซึ่งหลังจากผ่านมาถึง สี่สิบ กว่าปีล่าสุดอูรี เกลเลอร์ได้ประกาศว่าเขามีข่าวสารจากต่างดาวอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยในอินสตาแกรมของเขาได้อ้างว่าได้พบวัตถุปริศนาหมุนได้บนทางช้างเผือก ได้ปล่อยคลื่นวิทยุทุกๆ สิบแปด นาที โดยวัตถุประหลาดนี้ได้ถูกพบครั้งแรกโดยไทโรน โอโดเฮอร์ตี ซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยคอร์ทิน เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปด จากกล้องโทรทัศน์วิทยุที่ชื่อว่า Murchison Widefield Array ที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย โดยใช้เทคนิคใหม่ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังไปหลายปีทางทีมงานก็ได้ข้อสรุปว่าวัตถุประหลาดนี้ได้อยู่ห่างจากโลกราว สี่พัน ปีแสง อีกทั้งยังมีความสว่างมากและก็มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง และยังปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุอย่างแรงๆทุกๆ สิบแปดจุดแปด นาที หรือชั่วโมงละ สาม ครั้ง ในการค้นพบครั้งนี้ทำให้อูรีเกลเลอร์ได้เตือนว่าเพื่อนรักของผมทีมที่ทำแผนที่คลื่นวิทยุในจักรวาลได้ค้นพบสิ่งผิดปกติที่ปล่อยพลังงานระเบิดขนาดยักษ์ สาม ครั้งต่อชั่วโมง และก็ไม่เหมือนกับสิ่งที่นักดาราศาสตร์ที่เคยเห็นมาก่อน มันก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้ได้เชื่อมโยงกับความรู้ภูมิปัญญาของมนุษย์ต่างดาวที่เหนือกว่าของเรามากๆ จงเริ่มถอดรหัสข้อความของพวกเขาซะ พวกเขากำลังเตรียมการนำยานลงจอดจำนวนมากที่จำนวนมากที่โลกของเรา และเขาก็ยังบอกด้วยว่าเพื่อนรักของผมเป็นเด็กที่เกิดในวันนี้ในช่วงชีวิตของเขา เธอ พวกเขาจะได้พบกับมนุษย์ต่างดาวที่จะสอนเรา ถึงวิธีกำจัดโรคทั้งหมดในช่วงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งจะปีนขึ้นไปอีกถึง สองร้อยยี่สิบ ปีโดยเฉลี่ย นอกจากจะอ้างพลังติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวแล้ว เกลเลอร์ยังอ้างว่าเขามีพลังจิตในการเปลี่ยนอนาคตและความคิดของผู้คนในระดับรวมหมู่ได้ด้วย เช่นในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า The Guardian ได้รายงานว่าเกลเลอร์ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงเทเรซาเมย์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้นโดยระบุว่าเขาได้ส่งกระแสจิตป้องกันไม่ให้เมย์นำอังกฤษออกจากสหภาพยุโรป โดยเกลเลอร์ได้บอกว่าแม้ผมจะชื่นชมคุณมาก แต่ผมจะหยุดคุณไม่ให้ส่งกระแสจิตจากการทำเช่นนี้ และเชื่อผมได้เลยว่าผมสามารถทำราชอาณาจักรไม่ได้ออกจากสหภาพยุโรปในสมัยของเมย์ก็จริง อย่างไรก็ตามแล้วจนแล้วจนรอดสหราชอาณาจักรก็ออกจากสหภาพยุโรปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในสมัยของรัฐบาลบอริส จอห์นสัน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เกลเลอร์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลเอ็กซิเตอร์ในดิวิชั่น สอง โดยวางคริสตัลที่เปี่ยมด้วยพลังงานไว้ด้านหลังโกลที่สนามเอ็กซิเตอร์เพื่อช่วยให้สโมสรชนะเกมสำคัญในช่วงท้ายฤดูกาลปรากฏว่าทีมเอ็กซิเตอร์นั้นแพ้เกมนั้นไปถึง ห้าต่อหนึ่ง และเขาก็ยังอ้างว่าเขาเคยมีส่วนร่วมกับเรดดิ้งและได้อ้างว่าในปี สองพันสอง เขาได้ช่วยเรดดิ้งหลีกเลี่ยงการตกชั้นโดยผู้ให้การสนับสนุนสโมสรของเขาเข้าไปในดวงตาของเขาและก็พูดว่าชนะเรดดิ้งชนะแต่ผู้จัดการของทีมเรดดิ้งก็ไม่ได้สนใจใครสนใจคำอ้างนี้และบอกว่าต้องขอบคุณการทำงานหนักและความพยายามของทีมงานและผู้เล่นของผมทันทีที่เรามีความสุขจู่ๆเขาเกลเลอร์ก็โผล่ออกมาจากไหนไม่รู้และพยายามเรียกร้อง